สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นกด้วยนะคะวันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด
สวัสดีค่ะ
RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่นกค่ะซื้อรถกับพี่อู๊ดเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ บริการดีมาก แล้วก็ให้รายละเอียดได้ชัดเจนมากนะคะ service ดีประทับใจค่ะ
ดูตัวรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากชอบ คือฟอร์ดคันแรกเลยแล้วก็ชอบค่ะชอบชอบถูกใจ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนมาใหม่นะ
<laughs> ได้เลยค่ะยินดีค่ะอย่างที่พี่นกบอกว่าเป็นฟอร์ดคันแรกทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่นก
เพราะว่าจริงๆชอบรูปลักษณ์ด้วยค่ะชอบรูปลักษณ์แล้วก็ ความทันสมัยรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วแบบโอเคจริงๆแล้วเลยอะส่วนตัวรู้จัก RMA มาอยู่แล้วเพราะเคยมาแบบใช้บริการอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะก็รู้สึกประทับใจก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้อง RMA อะมันต้องที่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่นก
ดีค่ะเจ้าหน้าที่น่ารักทุกคน service ดียิ้มแย้มแจ่มใส ดีค่ะประทับใจ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ นอกจากเสียงของคุณลูกค้าค่ะ อยากจะให้ที่ปรึกษาการขายค่ะ ฝากถึงลูกค้าคนสำคัญของเราด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก็ขอบคุณครอบครัวของพี่นกนะครับที่ไว้ใจให้
ค่ะ
ผมสุนทรดูแลนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่นกด้วยนะคะที่ไว้วางใจค่ะ ให้ฟอร์ดพระราม 5 ของเราได้ดูแลค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ